ได้หกสีหกตัวหกสีหกตัวตกตัวละสี่สิบเก้าบาทนี่คือราคาส่งลูกค้าจ๋า เออ อ่ะพิมพ์ให้ดู นี่คือตัวงานลูกค้าจ๋าขออนุญาตนะคะที่รักนะคะ เอออันนั้นไงข้างในก็ใส่บ็อกเซอร์นั่นไงนะคะเอาปลดให้ดูนะคะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ใส่ให้ดูลูกค้าจ๋านะคะคุณทำหน้าเลิ่กลั่กเป็นอะไรคะคุณทำหน้าเลิ่กลั่กเลยอ่ะเห็นไหมลูกค้าคือเห็นไหมลูกค้านะคะลูกไม้เนี่ยมันจะแบบเห็นไหมเป็นเอวสูง เห็นไหมลูกค้า เออ เห็นไหมลูกค้าเนี่ยมันพรางตัวลูกค้าหมดเลยแล้วคือลูกค้าใส่ match กันมากๆ เค เค เอ็น เว้นวรรคศูนย์หนึ่งที่รักคือสองเก้าเก้าอาจจะมองว่าแพงนะแต่ลูกค้ารู้ไหมมันตกตัวละสี่สิบเก้าบาทซึ่งทุกคนทุกคนไปโพสต์ขายหน้าเฟซขำๆเธอเธอเพื่อนๆช่วยซื้อกูหน่อยแล้วตัวละหกเก้าเพื่อนก็ซื้อลูกค้าได้เลยฟรีแล้วตัวละยี่สิบอ่ะลูกค้าดูเป็นเอวสูงนะคะมีซับรองเป้าให้นะคะ นี่ตัวงานเป็นเอวสูงหมดนะให้ดูลูกค้าจ๋าแล้วลูกไม้นะคะจะปิดเต็มก้นเลยนี่ขนาดติดกางเกงยีนน้องพิมพ์นะ มันพรางพุงได้ลูกค้าดูน้องพิมพ์ไม่ใช่คนพุงสวยนะคะน้องพิมพ์เป็นคุณแม่ที่มีลูกแล้วลูกค้าจ๋านะคะฉะนั้นเนี่ยน้องพิมพ์ไม่ใช่คนอ้วนก็จริงแต่ว่าน้องพิมพ์แบบไม่กระชับเพราะว่ามีลูกแล้วนะคะและลูกค้าจ๋าการใส่แบบนี้มันพรางหุ่นน้องพิมพ์ได้เห็นไหมมันพรางหุ่นน้องพิมพ์ได้มันทำให้เราดูมั่นใจมากขึ้นยังได้ความเซ็กซี่อยู่นะคะลูกค้าจ๋าโดยที่เฮ้ยฉันไม่ต้องเขินอายและจากรอยแตกลายต่างๆน้องพิมพ์เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วลูกค้าจ๋ารอยแตกลายนี่คือเต็มหน้าท้องเลยที่หลักนะคะแต่ลูกค้ามันอยู่หน้ากล้องไงมันอยู่ช่วงแบบนี้ลูกค้าจะไม่เห็นการใส่แบบนี้มัน support ให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ เค เค เอ็น เว้นวรรคศูนย์หนึ่งราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าตกตัวละสี่สิบเก้าบาทน้องพิมพ์ให้แค่หน้าไลฟ์สดจากราคาหน้าเพจน้องพิมพ์ขายสามห้าศูนย์จริงๆสามห้าศูนย์ตกตัวหนึ่งก็ไม่แพงลูกค้าแต่น้องพิมพ์ให้ราคาลูกค้าเนี่ยตัวไม่ถึงห้าสิบลูกค้าไปซื้อตลาดนัดได้นะได้นะคะราคานี้ก็หาได้แต่ยืดจากตัวเอวหรือยืดจากเนื้อผ้าลูกค้าต้องนึกดีๆนะคะอ่ะโอเคนะ อ่ะต่อมาต่อนะคะลูกค้าจ๋าซื้อเป็นเซ็ตคุ้มมากได้มาหลายตัวไม่เคยออกไปซื้อที่อื่นเลยหูคุณพี่ ขอบคุณมากเลยลูกค้าจ๋านะคะ นั่นแหละหนูจะไม่รักพี่ได้ยังไงพี่อยู่กับหนูแบบนี้ <laughs> เอาโอเคนะ เค เค เอ็น เว้นวรรคศูนย์หนึ่งลูกค้าจ๋า เค เค เอ็น เว้นวรรคศูนย์หนึ่งค่ะอันนี้คือจะให้ดูว่ามันแบบเห็นไหมลูกค้า คือมันเซ็กซี่จริงๆเห็นไหม เออแล้วดูลูกค้าดู before อ่ะ after เห็นไหมมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นลูกค้าอ่ะ before after เห็นไหม แล้วสีดำลูกค้ามันพาให้เราดูตัวเล็กนะคะลูกไม้ดำข้างบนก็เป็นงานตัดข้างล่างก็เป็นงานตัดโอเลิศนะคะโอเคนะน้องพิมพ์หาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าไปรุ่นอื่นต่อแล้วนะรหัส เค เค เอ็น เว้นวรรคศูนย์หนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า เค เค เอ็น เว้นวรรคศูนย์หนึ่งนะใครรับ ซี เอฟ มานะคะที่รักนะคะ อ่ะโอเคนะ